อิจฉาจังเลย อิจฉาดอกคูณจังเลยฮะ ตอนนี้เขาเป็นขวัญใจของพ่อนิไปซะแล้วนะ เป็นขวัญใจดอกสองไปแล้ว <laughs> ทำไมไม่กินเลยเหรอ กินเหรอ ดอกเอื้องมาหนูมา ดอกแก้วมาเร็ว มาดอกแก้วมาแล้ว มากินขนมแล้วพ่อนี้ซื้อขนมมาฝากมา เร็วๆดอกคูณกินแม่ให้หมดเลยไป ดอกแก้วมาเดินมานู่นนะหนมงมงมงมมานู่นน่ะ นี่ดอกคูณกินไม่ให้หมด กินไม่ให้หมด ตัวอื่นมาเร็วไปดอกแก้วไปสิเร็วเร็ว เดี๋ยวดอกคูณกินหมดแล้วเร็วดอกเอื้องมา มาเร็วๆดอกแก้วเข้าไปสิเร็วๆเนาะ เข้าไปเลยๆอย่างนั้นไม่ได้กินกับเขานะไป เลย แหมกุลสตรีเหลือเกินคุณดอกแก้วเรา นะตอนนี้กำลัง ทำลงรถกันนะฮะ ลงรถ ไม่พอนะครับนะต่อมาอีกนะฮะ ต่อมาอีกแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะอาจจะเป็นห้องอัดนะฮะอาจจะเป็นห้องบันทึกเสียงของค่ายเพลงดอกตะแบกโปรดักชั่นนะครับผมเดี๋ยวดูเอาแล้วกันโปรดติดตามนะจ๊ะ